ผลการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเขต 3 พลังประชารัฐชนะ ประชาธิปัตย์ 4,100 คะแนนประมาณนี้ มันบอกอะไรบ้างเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับแหล่งข่าว นะในพรรครัฐบาล เขาก็บอกว่างานนี้ก็ลุงป้อมเขาเอาเต็มที่ขนสสไปเท่าไหร่ลงพื้นที่ตั้ง50คน นะสัตว์พระกำลังเต็มที่ งานนี้ยังไงต้องเอาชนะ นะรู้สึกกับน้องชายเทพไทยเสนพงษ์ให้ได้ เพราะเทพไทยนี่ชอบวิพากษ์วิจารณ์พลังประชารัฐวิจารณ์ลุงตู่ลุงป้อมนะครับ นะ แหล่งข่าวในรัฐบาลก็เลยบอกงานนี้ต้องจัดเต็ม นะสั่งสอนเทพไทย <laughs> นะครับชอบวิจารณ์ รัฐบาลอยู่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยชอบวิจารณ์เขาเลยจัดเต็มที่นี่แหล่งข่าวนะ แต่ผมไม่บอกเลยแต่เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเขาก็ขนไปตั้งหลาย50คนมันเขาบอก นะลุงป้อมลงเองเลยขึ้นเวทีปราศัยสัตว์พระกำลังเต็มที่ นะครับก็ชนะ 4,100 คะแนนถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้ นะครับ งานนี้ก็เป็นการสั่งสอนนะครับ นะครับ อดีตสสประชาธิปัตย์นะครับ นี่นะครับ นะพรรคร่วมรัฐบาลต้องไม่วิจารณ์รัฐบาล นะครับนะและยังมีพรรคกล้า พรรคกล้าของคุณกรณ์ใครก็อดีต รองหัวหน้าพรรคถ้าผมจำไม่ผิดนะของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยก็ออกไปตั้งพรรคกล้าก็ไปลงแข่งกับประชาธิปัตย์อีก ได้ไปอีก 6,000 กว่าคะแนน ก็ไปแย่งคะแนนประชาธิปัตย์ไป ถ้าสมมติคุณกรณ์ไม่ลงไอ้ 6,000 คะแนนเนี่ย ไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังชนะพลังประชารัฐ 2,000 คะแนน เพราะฉะนั้น ตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาบอกว่าโดนลุมกินโต๊ะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลำบากฮะ นะลำบากนะเนี่ยการเลือกตั้งคราวนี้ก็พิสูจน์ถึงความนิยมของประชาธิปัตย์นั้นลดลงถึงแม้นายจุรินทร์หัวหน้าพรรคยังบอกว่า นะ เราประสบความสำเร็จคะแนนประชาธิปัตย์เพิ่มมาอีก 10,000 คะแนน เพิ่มมาก็ไม่ได้เป็นสสแล้วครับท่านจุรินทร์หัวหน้าพรรค ผมว่าตอนนี้กระแสประชาธิปัตย์เนี่ย มันแผ่วลงเยอะ นะก็ต้องปรับปรุงอะไรต่างๆหลายอย่าง นะครับต้องปรับปรุงอ่ะหลายๆเรื่องอ่ะนะการหาเสียงคราวที่แล้วก็บอกจะไม่ร่วมรัฐบาลพอร่วมรัฐบาลเข้ามามันก็เริ่มยิ่งแย่ไป นะครับสมัยคุณอภิสิทธิ์แกก็พูด แข็งขันว่าจะไม่ร่วมแต่พอเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็มาร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้ก็ประชาธิปัตย์ก็ต้องตกต่ำลงอ่ะ นะก็ดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะครับ แหล่งข่าวในรัฐบาลเมื่อวานนี้ผมได้คุยนะเขาบอกว่าให้ดูการเลือกตั้งที่ชุมพร นะครับเลือกตั้งที่ชุมพรเลือกตั้งซ่อม นะ พลังประชารัฐอาจจะไม่ส่งคนลงก็ได้ นะครับ นะเพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ ผู้สมัครสสในพื้นที่ก็เป็นไปได้อาจจะไม่มีการส่ง แต่จะส่งเฉพาะเนี่ยเทพไทยนะคู่อริ <laughs> นะครับชอบวิพากษ์วิจารณ์พลังประชารัฐ นะครับก็ว่ากันไปก็ดูที่ว่า นะที่สงขลา นะครับแล้วก็ที่ชุมพรเนี่ย พลังประชารัฐจะส่งคนสู้ไหมถ้าส่งคนสู้เนี่ยประชาธิปัตย์ก็เหนื่อยอ่ะ แต่เขาบอกแนวโน้มอาจจะไม่ส่ง นะครับ นะครับนี่ก็เป็นชะตากรรมของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีการ ส่งคนลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยไม่รู้ยังไงจะส่งหรือเปล่าตอนนี้เห็นเงียบๆนะประชาธิปัตย์ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ไม่ได้เลยสักเสียงเลยนะสสเขตเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่า ต่ำสุดแล้วก็ต้องปรับปรุงครับ ผมก็เคยเลือกประชาธิปัตย์แต่ช่วงหลังๆนี่มันยังไงไงไม่รู้ บทบาทต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนหรือเปล่าก็ต้องปรับปรุงนะพัฒนาพรรคกันต่อไปนะความนิยมอาจจะกลับมาเป็นพรรคเก่าแก่ นะ พรรคเก่าแก่ก็อยากให้มันเป็นผุพังแล้วกันก็หวังว่า นะจะกู้ภาพลักษณ์ของพรรคกลับมาได้นะผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เลือกประชาธิปัตย์ นะครับแต่ตอนหลังนี่ก็ นะดูท่าทางจะ ต้องปรับกลยุทธ์หน่อย นะครับดูกันต่อไปนะครับว่าประชาธิปัตย์จะยังไง จะกู้ภาพลักษณ์ได้ไหมจะเก่าแก่เป็นผุพังหรือเก่าแก่ลายคาม มีคุณค่าอย่างไรนะครับก็ดูกันต่อไปสำหรับประชาธิปัตย์นะครับ นะพอพูดถึงเรื่องการเมืองกันล่าสุดเห็นบอกพี่สาวธนาธรนะครับ นะจะลงผู้ว่ากทม นะครับในนามของพรรคอะไรก้าวไกลใช่ไหม ดูข่าวเมื่อเช้าจริงเท็จไม่รู้อะนะครับพี่สาวธนาธรนะครับจะลงผู้ว่ากทมนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับผู้ว่ากทมตอนนี้ก็มีตัวเต็งอยู่2คน นะชัชชาติกับจักรทิพย์หรือแปะ อดีตผบ.ตร. นะครับชัชชาติตอนนี้ก็คะแนนนำ จากผลสำรวจเนี่ยนะเนื่องจากท่านเป็นคนเก่งคนอะไรต่างๆนะมีผลงานการศึกษาดีติดดินคู่แข่งกับจักรทิพย์ผบ.ตร. 5 สมัย นะพี่แปะ <laughs> แปะจะไหวไม่ไหวก็เดี๋ยวก็รู้นะครับ นะ แปะช่วงหลังนี่ก็ออก โปรโมทเยอะ นะ ออกกำลังกายทำตัวให้สนุกสนานอะไรต่างๆนะครับ นะไม่น่าบึ้งไม่อะไรต่างๆเพราะว่าถ้าจะมาเล่นการเมืองต้องเป็นคนที่อารมณ์ดี นะถ้าพี่แปะฟังอยู่นะต้องเป็นคนอารมณ์ดี นะครับ ติดดินจะมาทำหน้าบึ้งขึงขังเหมือนเป็นผบ.ตร.ไม่ได้ นะต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับไปไหนมาไหนเข้าคนง่ายยกมือไหว้มือไม้อ่อน นะดูลุกเลิกอะไรตอนนี้เห็นทีมงานประชาสัมพันธ์ก็ทำกันเต็มที่เพราะนั้นเนี่ย จักรทิพย์กับ ชัชชาติเนี่ยสองคนเนี่ยมีโอกาสได้เป็นผู้ว่ากทมนะสองคนเนี่ยผมดูแล้วคะแนนสูสี เพราะใครจะเป็นผู้ว่ากทมได้ต้องได้คะแนนเป็นล้านนะ ไม่ธรรมดา นะผลสำรวจเขาบอกว่าต้องลงอิสระไม่ผูกติดกับพรรคการเมืองว่าง่าย นะชัชชาติเขาก็ไม่ผูกติดกับพรรคการเมือง นะครับนะ จากทิพย์ก็เหมือนกันไม่ผูกติดพรรคการเมือง นะครับก็ดูกันไปนะครับว่าสองคนนี้ใครจะได้เป็น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าแล้วก็จุกรูจุกรู นะ FC บอกให้จุกรูด้วย ก็ดูกันต่อไปนะครับ ถ้าถามผมผมก็อยากจะได้คนที่มันคนใหม่ๆความคิดใหม่ๆนะ ประชาชนเข้าถึงง่ายไม่มีพิธีรีตอง มีความคิดสร้างสรรค์ นะครับอยากได้แบบนั้นมากกว่า อยากได้คนใหม่ๆอ่ะผม มีความคิดใหม่ๆคนเดิมๆอะไรไม่อยากได้ นะครับนะใครที่มีความคิดอะไรสร้างสรรค์ใหม่ๆนะฟังเสียงประชาชนติดดินอะไรเงี้ย นะก็ดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นยังไงยังไงกัน นะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วก็กฎหมายด้วยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ลุง นะไม้ นะครับและใครคนลุงไม้ หรือไผ่ดาวดินหรือใครก็ไม่รู้เมื่อวานนี้3คนแกนนำ3คนไปไงไม่ได้ประกันตัว เจอมาตรา112เข้าไป นะครับไม่ได้ประกันตัวนะครับเพราะว่าศาลมองว่า3คนเนี่ย นะแกนนำเนี่ยหรือที่เรียกว่าหัวโจกเนี่ยถ้าปล่อยไปแล้วก็อาจจะ ไปทำความผิดซ้ำเพราะทำผิดมาเยอะ หลายคดี นะศาลก็เลย ไม่ให้ประกันตัว3แกนนำมีลุง นะครับมี ไม้และอีกคนหนึ่งไผ่หรืออะไรผมจำไม่ได้นะ3คนเนี่ยแกนนำก็ไม่ได้ประกันตัวเพราะว่า นะศาลบอกว่าเป็นแกนนำแล้วก็ กระทำความผิดมาหลายครั้งนะครับนะเกรงว่ากระทำผิดซ้ำก็ไม่ให้ประกันตัว นอกนั้นอีก14คนก็ได้ประกันตัว คนละ 3-4 หมื่นนะฮะข้อหาก็คือมั่วสุม10คนขึ้นไปก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองข้อหาพื้นๆเนี่ย นะมั่วสุมมั่วสุมสุมหัวเนี่ยข้อหาเนี่ยนะ ก็เป็นข้อหาเกี่ยวความมั่นคง นะครับไอ้กฎหมายพวกนี้เมื่อไหร่มันจะหมดไปที่มัน นะครับ เนี่ยกฎหมายเกี่ยวความมั่นคงภายในอะไรพวกนี้มันเป็นกฎหมายที่มันปิดปากประชาชนนะ ไอ้กฎหมายพวกนี้มั่วสุม10คนขึ้นไปบ้านเมืองวุ่นวาย ก็การประท้วงมันต้องวุ่นวายอยู่แล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกไอ้กฎหมายพวกนี้เอาออกไป นะครับประชาชนจะได้มีเสรีภาพ ตอนนี้ทำอะไรก็ติดคุกติดคุกมั่วสุมนะเนี่ยโดนข้อหามั่วสุม นะครับ นะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งข้อหาที่ก็โดนประจำก็คือสร้างความปั่นป่วนในบ้านเมือง นะมีสองอย่างอ่ะสร้างความปั่นป่วน นะในบ้านเมืองกับมั่วสุม10 คนทั่วขึ้นไปเนี่ยโดนเนี่ย2 ข้อหาเนี่ย ผมว่ามันเป็นกฎหมายเผด็จการนะส่วนตัวนะ มันน่าจะยกเลิกไปเนี่ยก็โดนนะ แล้วก็ประกันตัวมาได้ 3-4 หมื่น นะ แกนนำ3 คนเนี่ยก็คงจะติดคุกยาว เห็นร้องไห้ร้องห่มกันยากในการที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไม่ต้องไปอุทธรณ์หรอกไม่ได้หรอกถ้าถามผมนะยาก สถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้คงไม่ได้ประกันตัวแล้วเขาก็เอาไปเก็บไว้ชั่วคราวก่อน นะต้องรอจะมีการฟ้องคดีสืบพยานอะไรไปแล้วนะครับก็คงจะประกันตัวยาก นะอันนี้นี่พูดกันตามเนื้อผ้านะ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการจะยื่นอุทธรณ์ คัดค้าน คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ไม่อนุญาต นะครับทนายก็บอกว่างง ทำไมราชทัณฑ์เอาตัวไปก่อนยัง ยื่นคำร้องประกันตัวยังไม่เสร็จสิ้นเลย ทำไมรีบร้อนกันนัก ก็ ราชทัณฑ์ก็คงจะได้รู้อะไรมาแล้วมั้งว่าต้องรีบเอาไปเนื่องจากเป็นแกนนำกลัวจะมีการชิงตัวประกันกลัวจะเกิดความวุ่นวายผมคิดเอาเองนะ คิดว่าต้องไปแนวนั้นนะแต่ก็คงไม่มีใครมาให้สัมภาษณ์เรื่องพวกนี้หรอก เพราะเรื่องมันละเอียดอ่อน นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ก็การประกันตัวคงยากนะทำใจไปนะครับ นะ ไปสงบสติอารมณ์ในเรือนจำสักพักหนึ่ง นะแต่ผมว่าเขาน่าจะ เอาไว้ในคุกนานพอสมควรน่าจะเป็นปี นะเพราะว่าตัดกำลังม็อบพูดง่ายเพราะแกนนำถ้าติดคุกแล้วเขาก็มีความเชื่อว่า คงจะไม่มีใครกล้า ออกมานะประท้วงอีกต่อไปนะครับนะเขาต้องอย่างนั้นนะ หลายๆคนก็บอกว่าใช้โมเดลจีน นะโมเดลจีนที่จัดการ โจชัวหว่องที่ฮ่องกงก็จับติดคุกหมด แล้วเสร็จแล้วการประท้วงมันก็จะจบไป นะ คือแทนที่จะใช้เอาปืนยิง อะไรต่างๆแบบพม่าเนี่ยก็คงไม่เอาเขาใช้วิธีการจับติดคุก ดำเนินคดีส่งศาล นะใช้ตำรวจ ในการปราบปรามม็อบใช้ แจ้งข้อหาดำเนินคดี นะครับอาจจะไม่ใช้รุนแรงเพราะถ้าเกิดใช้ปืนยิงใช้อะไรมีคนตรงคนตายประเทศชาติเราก็เสียหายเหมือนพม่า เมื่อวานนี้เห็นก็ได้มีข่าวมีตายอีก2 คนนั่นไง อันนั้นก็แย่ นะมีการฆ่าผู้ประท้วงอันนั้นก็คงไม่ได้ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง